ทักษิณกร่างจบไม่สวยโดนแบบเดิมและพรรคร่วมเลิกเป็นทาสเปิดคลิปท็อปชาติไทยประกาศลั่นไม่ได้ทิ้งใครกลางคันจากที่มีการรายงานค่ะการลาประชุมครม.ของรัฐมนตรีหลายคนทำให้นายทักษิณมีการออกมาตำหนิอย่างรุนแรงต่อพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งกิริยาดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นความกร่างที่เชื่อว่าจะจบไม่สวยพร้อมกับมีการจับตาท่าทีของพรรคร่วมที่จะเอาคืนอย่างไรทั้งนี้เหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไปเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายในงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยโดยกล่าวช่วงหนึ่งว่าเมื่อ2วันก่อนมีพระราชกำหนดหรือว่าพรก.เกี่ยวกับมาตราการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบป่วยอย่างนี้พร้อมกับบอกว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจนเราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนีต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดีผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วยพอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลกมือออกไม่ได้ต้องตรงไปตรงมาพรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันจริงๆมีอะไรไม่พอใจพูดกันแต่สิ่งไหนที่เป็นนโยบายรัฐบาลคือต้องทำไม่ใช่ได้ตำแหน่งแล้วไม่เอาแล้วรัฐบาลเป็นกลไกประชาธิปไตยมีหลายออปชั่นอยากส่งสัญญาณให้รู้ว่าวันนั้นไม่สวยเลยวันที่หายไปตอนพรก.เข้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายให้รู้ว่าการทำงานร่วมกันง่ายมากล่าสุดข่าววันนี้วันที่ 14 ธันวาคมใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอรายการพร้อมกับข้อความถึงนายทักษิณที่มีกิริยาต่อพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ระบุว่านายทักษิณชินวัตรเริ่มขู่พรรคร่วมรัฐบาลกรณีไม่เข้าประชุมครม.ลงมติพรก.ภาษีระหว่างประเทศพร้อมกับมีการคำรามขับไล่พรรคอีแอบอยู่ไม่ได้ก็ออกไปบ่งชี้ถึงการแสดงความยิ่งใหญ่ที่มีมากขึ้นตามลำดับทักษิณกำลังเร่งสถานการณ์ให้กลับไปสู่สถานการณ์ของรัฐที่สร้างความกลัวโดยใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือเมื่อทักษิณใหญ่เกินเบอร์เหมือนเดิมแล้วปัญหาสอจะจบแบบเดิมอีกทักษิณบอกว่ารอบนี้ไม่หมูแต่ผมจะบอกให้ว่าในแต่ละครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นมานั้นต้องรอดูว่าพรรคร่วมจะว่าอย่างไรหรือจะอยู่เป็นทาสกันแบบนี้หรือไม่ นายจตุพรกล่าวอีกว่านายทักษิณกลับมารอบนี้แสดงความยิ่งใหญ่กันจริงๆคำรามดุดันใส่พรรคร่วมและขู่สสพรรคเพื่อไทยกันเองรวมถึงการกำราบประชาชนที่เห็นต่างดังนั้นบ้านเมืองก็จะงอมืองอเท้าไม่คิดอ่านกันเลยหรือว่าหนทางข้างหน้าจะเกิดอะไรตามมาอีกอย่าลืมว่าทักษิณต้องคดีข้อหาทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นคำพูดจะการันตีอะไรได้เพราะทุกเรื่องไม่ได้ทำตามคำพูดบอกกลับมาเลี้ยงหลานแต่คำรามขู่แสดงอาการของคนยิ่งใหญ่ทางการเมืองอย่างไรก็ตามนายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวว่านายทักษิณพูดถึงการเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยนั้นตนไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแต่แผ่นดินนี้มีพระสยามเทวาธิราชคอยปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองบ้านเมืองดังนั้นถัดจากนี้ทนายทักษิณใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งจะกลายเป็นชนวนเหมือนแสดงพฤติกรรมท้าทายแบบเดิมจะต้องเจอเสียงคัดค้านแบบเดิมๆอีกร่องรอยรัฐบาลได้เริ่มปลิกันแล้วเมื่อทักษิณรุกทุกที่และกวาดต้อนกันแล้วพรรคร่วมก็ยิ่งอยู่กันยากและถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้ยิ่งจะกลายเป็นปัญหาดังนั้นประชาชนต้องคอยติดตามถ้าเหลือบ่ากว่าแรงแล้วต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ปกป้องขัดขวางการกระทำความชั่วทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้ส่วนทักษิณบอกพรรคร่วมเป็นเลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเป็นบริบทการปกป้องชาติเป็นการต่อสู้กับศัตรูไม่ได้จับมือกันไปขายชาติถ้าแน่จริงอยากจะทำอะไรก็เชิญจะเจรจาประโยชน์ก็ทำนอกจากนี้นายจตุพรค่ะยังได้มีการเปิดเผยทิ้งท้ายว่าอาการคำรามของนายทักษิณเป็นการเร่งสถานการณ์และขบวนการแต่ละขบวนการในบ้านเมืองนี้ไม่หมูเหมือนกันคนที่รวยอยู่แล้วทำไมไม่ไปหาความรวยเพิ่มอีกมีสถานะทางสังคมกลับต้องคดีทุจริตแล้วสารภาพความผิดขณะที่ก็ชี้หน้ากล่าวหาคนอื่นว่ามีมืออาชีพแล้วตัวเองรวยอยู่แล้วโกงกันไปทำไมอีกขณะที่ในวันเดียวกันนี้ค่ะนายวรวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีนายทักษิณต่อว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคไม่เข้าร่วมประชุมครม.ว่าไม่ได้หมายถึงตัวผมถึงแม้ว่าจะพูดถึงว่าไม่ใช่เลือดสุพรรณเพราะตัวผมเองนั้นอยู่ในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนต้นจนจบที่สำคัญตัวผมเองเลือดสุพรรณ 100% เมื่อร่วมทำงานกับใครแล้วไม่มีทิ้งกันกลางคัน
ครับต่อกรณีที่มีการทำข่าวนะครับที่ท่านทักษิณได้พูดในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 นั้นมีบางพรรคหรือว่ารัฐมนตรีบางคนไม่ได้อยู่นั้นนะครับเชื่อว่าไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับถึงแม้ว่าท่านจะพูดว่าไม่ได้เลือกสุพรรณนะครับเพราะว่าตัวผมเองนั้นอยู่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับทุกวาระเราอยู่ด้วยกันตลอดและที่สำคัญครับตัวผมเองนี่เลือดสุพรรณ 100% เรามาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ยการทำงานของชาติไทยพัฒนาตั้งแต่ครั้งพรรคชาติไทย เมื่อเราร่วมทำงานกับใครแล้ว เราอยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีทิ้งกันกลางคันเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นก็เชื่อว่าท่านทักษิณคงจะไม่ได้หมายถึงตัวผมนะครับ